สวัสดีค่ะพี่น้องพอกันอีกแล้วเนาะค่ะกับช่องนานาพาหากินมื้อนี้ค่ะพี่น้อง อยู่ป่า อยู่ป่าเฮ็ดค่ะ แต่ไม่ได้มาหาเฮ็ดเลยค่ะพี่น้อง มาเที่ยวหาลุงค่ะ เพิ่นออกมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดสวน อยู่ในป่าเฮ็ดเนี่ยค่ะ ไปค่ะไปเบิ่งกันว่าเพิ่นกินอยู่แบบใดค่ะ ไปค่ะ เพิ่นมักมาอยู่แบบนี้เลยเนาะแบบ มักอยู่ผู้เดียวมักเอ่อ
มักแบบ
ธรรมชาติอยู่แบบพอเพียง โอ้ยนี่กระต๊อบเพิ่น
มันอยู่คนชีวิตนะ อยู่แบบ แค่นี้อยู่ได้
อืมกระต๊อบน้อยเพิ่น
มันบ่แม่นมากมาย
นี่ค่ะ เพิ่นก็นอนอยู่นี่เลยค่ะ
ของที่ขึ้นนั่นคือ
บ่อยู่
มันก็สะพานข้ามทุ่ง อย่างงาม
ศิลปะตัวนี้
ศิลปะ
เพิ่นเฮ็ดเองเลยค่ะพี่น้องเอง เจอแล้วค่ะคุณน่ะกำลังปลูกต้นไม้
ไปอย่างน้อนี่เนาะ
เห็นยังนี่
โอ้ยกำลังปลูกกล้วย
อ๋อ
ปลูกกล้วยเพื่อความชุ่มชื้น ปลูกกล้วยนี่มันสินำความชุ่มชื้นมาให้ดินนะ
ว้า คือเอาซ้ำนี้ติหลุมนะ
อืมพอยังสี ถมขึ้นไปนะ
อืม
ถ้าปลูกเลิกหลายเวลาเราขยายพันธุ์เราขุดหน่อมัน หน่อมันเลิก มันขุดยาก
อืม
ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานกินเท่าล่ะ ลูกหลานผู้ใดมาเยี่ยมมาคอยล่ะ หากิน
อยู่กับไผ่นี่
อยู่ผู้เดียว คงมาอยู่ผู้เดียวนี่แหละ ครอบครัวก็มีอยู่หักบ่อยู่นำเขา เลยปีกตัวออกมาอยู่ผู้เดียวซะก่อน ต้องการความเงียบๆนะ คนเฒ่าเนาะคนอายุหลายแล้วมันก็แนวนี้ละ ต้องการอยู่แบบสบายสบายกลางคืนมากกัน เสียงกบเสียงเขียดห้องธรรมชาติ นกกลางคืนมันก็ห้อง มันก็เป็นตาฟังอยู่นะ
จ้ะ
ธรรมชาติตะกี้เฮา
จ้ะ
อืม พังพังมันจัง วีง่ายจังห่วงดก
สระอันนี้เลี้ยงปลาบ่นี้นะลุง
เลี้ยงป่าก็เลี้ยงป่าธรรมชาติ เลี้ยงป่าบ่ได้กิน เอาไว้เบิ้งนะ
ปล่อย ปล่อยไว้เบิ่ง
เออ ขนาดเลี้ยงกบก็ยังว่าแง้งอ้อมกบกบ น้องออกจากแง้งก็ฮือแง้งออก มันบ่อยากอยู่ในนั่นก็ฮือออกแล้วแต่ว่าจะสิอยู่ก็อยู่บ่อยู่ก็ไป ตามธรรมชาติของมันเสีย ก็เห็นอยู่นะกลางคืนมา เงี้ยงไฟเลาะมากลางคืนเห็นอยู่กบ
ค่ะบ่จับ
นั่งขมกแข็งแม็กอยู่ ยังอยู่ตามธรรมชาติของมัน อันนี้น้ำนี่อาศัยย่ำแรงนะเปิดน้ำ หด อ้าวแล้วฮะนี่
เขาเอิ้นหยัง ลุง
นั่งพักผ่อนหรือว่ากลางคืนก็มา นั่งพิจารณา
นั่งพักผ่อน ตอนกลางคืนเพิ่นเห็นมองหนัง ไปเบิ่งกันค่ะ
นั่งพิจารณาสังขาร ว่าสักวันหนึ่งเรายังจะกลับคืนไปสู่ ธาตุสี่คือดินน้ำไฟลม นี่ละอยู่ตาม อิริยาบถของคนป่าคนดงเลย
เอาลุงแล้วเฮ็ดจังใดจังใดมาอยู่ในที่แบบนี้
อยู่ในที่แบบนี้บ่ เพราะอีกอย่างก็คืออายุเขามันก็หลายแล้วนะ ก็เลย มาพิจารณาเบิ่งว่า โลกเฮานี่มันมีความสุขความทุกข์ที่มันปะปนกัน มันบ่แม่นความสุขที่จีรังยั่งยืนมันบ่แม่นความสุขที่ถาวร และอย่าลืมนะการที่เกิดมาเป็นคนนี่สมัย
จ้ะ
สมัยเป็นเณรเนาะสมัยเรียน
จ้ะ
ครูบาอาจารย์เพิ่นเคยสอนเกี่ยวกับหลักธรรมเรียนปริยัติธรรมสมัยนั้นเพิ่นบอกว่า ครูบาอาจารย์สอนบอกว่า คนเฮานี่ การที่ได้เกิดมาเป็นคนนี่ ถือว่าดีเลยนะถือว่าเป็นโอกาสดีแล้ว ที่ได้เกิดมาเป็นคน เพราะว่า หนึ่งการเกิดมาเป็นคนนี้เฮาสามารถศึกษาปฏิบัติ เพื่อให้พ้นความพ้นทุกข์ใด
จ้ะ
และเกิดมาพบพระพุทธศาสนาพบคำพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ดีแล้วถึงแม้ว่าเฮาเกิดบ่ทันพระพุทธเจ้าแต่เฮาก็เกิดทันเห็นพระสงฆ์เห็นพระศาสนาพระสงฆ์นั่นละคือเนื้อนาบุญของพระพุทธเจ้า ถือว่าประเสริฐแล้วที่เฮาได้เกิดมาเป็นคน เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดถ้าเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกาย พวกนี้เขาสิบ่มีโอกาสที่ ที่ปฏิบัติ <coughs> เพื่อให้ตัวเองนั้นหลุดพ้นจากความทุกข์ได้
จ้ะ
คนเฮานี้ สามารถที่จะปฏิบัติ ศึกษาปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ได้เพราะว่า ความสุขของเฮาบนโลกนี้ มันบ่แม่นสุขที่แท้จริง มันเป็นความสุขที่ปะปนกับความทุกข์ ถึงแม้จะเกิดเป็นพรหม ความสุขของพรหมและเทวดา ก็เป็นความสุขที่แท้จริงอยู่แต่ว่าเมื่อหมดบุญของพรหมและเทวดาแล้วก็ยังลงมาจุติเกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นมนุษย์แล้วนี่สร้างบุญสร้างกรรมแล้วก็มีความสุขความทุกข์ คละเคล้ากันไปอีก ความสุขเหล่านี้ เขาคิดว่าบ่ต้องการ และที่เกิดมาเกิดมาเห็นอย่าง เกิดมาก็เพื่อสิ่งที่ดีกว่าและประเสริฐกว่านะ
จ้ะ
สิ่งที่ดีกว่าและประเสริฐกว่านั่นคืออย่าง ในโลกเฮานี่เนาะมีทุกข์มีสุข ที่คละเคล้ากันไปมันบ่มีอย่างที่จีเรียงยังยั่งยืนบ่มีมีอย่างที่มั่นคง เฮาก็ เกิดมาเพื่อ ปฏิบัติบำเพ็ญเพื่อให้ล้นให้หลุดพ้นจากความทุกข์ คือโลกุตตรธรรมคือความสุขอันมั่นคง แต่การที่เฮาสิไปถึงจุดนั้นใดนี่มันยาก มันบ่แม่นของง่ายนะเพราะว่า กิเลส มันมีอำนาจหลายเด้อของมื้อนี้กิเลสตัณหามีอำนาจหลาย มันบ่สามารถที่จะทำให้เราต้องหลุดพ้นจาก บ่วงมารนี้ได้ง่ายๆฉะนั้นเราก็ต้องเดินรอยตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือมรรคแปด มรรคมีองค์แปด เพื่อให้ถึงความหลุดพ้นแห่งความทุกข์ นี่แหละ สาเหตุที่ออกมาอยู่แบบนี้ก็เพื่อออกมาอยู่เห็นอย่าง ในเมื่อเฮาก็อายุหลายแล้วออกมาเพื่อพิจารณาตัวเอง ออกมาเพื่อ เตรียมตัว เตรียมตัวอะไรคือออกมาเพื่อเตรียมตัวตาย มันบ่แม่นเรื่องที่เฮาสิต้องย้านเพราะทุกคนนั้นหนี หนีบ่พ้นความตายกันสักคนหรอก ออกมาเตรียมตัวเพื่อความตาย เตรียมแบบใด เตรียมบุญเตรียมกุศล เตรียมบุญบารมีของเฮาไว้เพื่อเป็นเสบียง ไปสู่ภพภายภาคหน้า ถ้าบุญกุศลเฮาบ่เพียงพอเฮาก็ยังสิมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่แบบนี้แหละนี่ ไปไสบ่ได้ล่ะ ฉะนั้นเฮามา ทำตัวบำเพ็ญเพื่อชำระจิตใจให้เฮา เบาบางลงบ้างในเรื่องกิเลสตัณหาถึงสิบ่ถึงมันสิบ่หลายแต่ก็ให้ขอให้มันเบาบางลง ให้ซ้ำช้างกระพือหูงูแลบลิ้นชั่วครั้งชั่วคราวลงเล็กๆน้อยๆนี่ก็ยังดี ดีกว่าเฮาอยู่ในความประมาท อย่าลืมนะคนเฮาน่ะอยู่ในความประมาทนี่อันตรายที่สุดนะ และเรื่องบุญเรื่องกุศลนี่เฮา เฮาบ่สามารถที่จะเห็นได้ว่ามันน้อยมันหลาย
เฮ็ดอย่างนี้นะ
เฮ็ดหางการ
อืมแซ่บแต่ได้เนาะนี่เนาะ
เอาไปมก
อืมได้ดอกเดียว
มันหักได้ดอกเดียว
มาทันได้ออก ค่ะสิกลับแล้วค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะ ฝากติดตามช่องนานาพาหากินเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นำค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ